นี่ ค่ะนะทุกคนไปข้างหน้านะ นะอยู่ตรงนู้นอ่ะที่นั่งยืนอยู่ นะคะ โน่นอยู่โน่น เหมือนจะไม่สับ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วทุกคนหาไม่เจอ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง เอารถมาเหรอ รถโฟ โอ้ยโอ้ยรถโฟ อ้าว ไม่สัมภาษณ์มา พี่สองไปไหนแล้ว
เนี่ยไปโดยอาอยากมาไหมไปเลย
เยอะอะ
ไปโดยอาอยาก ไปโดยอาอยามไปโดย นักร้องไปโดยอาอยาม นักร้อง ลูกทุ่งไปโดย มีแต่นักร้องผู้ชาย ลำไยจะร้องเพลงเหรอ
ซูมก่อนซูม ไปไหนละโน่นอยู่ตรงนู้น โน่นโน่น โน่น ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว ไหน นู่นเหรอ ใช่ป่าวะ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วนั่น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 ไปไหนแล้ววะ เขาออกทางโน้นเหรอ ขวาขวา <laughs> ทุกคน นี่นี่อ่ะ เห็นปะ ชาล็อตอยู่ไหนคะพี่เห็นชาล็อตไหม หนูมองไม่เห็นแล้วหนูไม่ได้เอาไม้สั้นมาเลย หนูอยากสูง เจอน่ะ
นี่เดินมานี่แล้วเดินมานี่แล้วนี่
มาแล้วนี่ โอ้
ไม่ไปแล้วไม่ยืนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไม่ได้
มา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 ไม้มาไม้มา เอายังอีกยัง ไปนู่นเหรอ ไปนู่นแล้วเหรอ ชาล็อตดุ๊กดิ๊กมากเลยอ่ะ ได้เลยนะ มาถ่ายรูป ไปไหนแล้วอ่ะ
ถือว่า
ไหนอ่ะ
กับบอสอะ
เอาอยู่กับบอส
ขอดูหนะครับขอดูขอ
ได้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  เออม่วนม่วนม่วน ยังม่วนจอยอยู่ จริงๆเอาพี่ชาไปเป็นแดนเซอร์ก็ได้นะ ไปเต้นหน้าห้าง ชอบ
ขนาดไม่ได้ซ้อมเต้นพร้อม
สนุก
เอามาแล้ว
เดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว
เดินเก่งเดินเก่ง
มานี่มา
มัน
กินร้านเป็ดอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป น่ารักอ่ะคนนี้
นี่น่ารักมาก
แกฉันอยู่บนหัวแก ไม่ใครอะเหมือนพี่ฟ้ามากเลย อุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งเจ็บไหมนี่
เมื่อกี้น้องยกป้ายแบบรับงานไหมงานคู่ชีวิตชาลอตไม่รับ เพราะว่าอะไร
มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว
ถูกอุ้ย
เล่นใหม่ดิเล่นใหม่
พี่บี
มันจะตกปลาเลยแล้วเนี่ย
เดินไปตก ปลาตกหมดเลย
จริงเหรอ ไม่เป็นไรนะ
อะไรกัน
เขาล็อกมงไว้อยู่แล้วอ่ะ
ตอนแรก ที่บอกแล้วว่าเล่นกับ คนนั้นก็ตีโถหนูไม่เคยตกอ่ะ น้องโม มันจะตกไง มันต้องมีอีกรอบนึง
ผมสวยใช้อะไรคะ
ใช้แฟนค่ะ
อุ้ย ใช้เงินแฟนจ่าย
เราลงมาโคเลยแชมพูแฟน
เดินเดินไปเดินมา สักทีดิ ชาลอตเมื่อกี้เห็นไม่เห็นตอนเต้นอ่ะเต้นให้ดูใหม่ได้ไหม โอ้โห
ข้าวยังเนี่ย
หิวเหมือนกัน
เอา
โกหกตกนรกค่ะ โอ้ โอ้นี่เก่งนะนี่เก่งมาก
คือจ้างไปเต้นอย่างเดียวหนูก็ไปดูอ่ะชาลอตจ้างไปร้องเพลงที่บ้านได้ไหม
เออเออตอนนี้เหมือนชาลอตไม่ฟังใครเลยค่ะ เออ
เต้นลงหน่อย เต้นลงให้ดูหน่อย เต้นลงให้ดูหน่อย งั้นพี่เต้นเดี๋ยวหนูถ่ายไปตัดลงให้
วันนี้สวยมากเลยอ่ะ
งั้นแกถ่ายเดี๋ยวเราเต้น
พี่ชาถ่ายปะ
อ๋อ
R&B
แต่ทำดีแล้วเก่งขึ้นเยอะ อันนี้คือไม่อยากเนาะไม่อยาก
ไม่เป็นไรร้องเก่งแล้ว เป็นเอา
ใครเอา
งั้นหนูขอตังค์พี่บ้างได้ไหม
อ้าว ทำไมเธอไม่สบายใจเฉยเลย วิชาไร้เตือนเลย
ไหนๆก็มาแล้วฝากไลค์หน่อยสิ
ไอเตือน ทำไมมันเป็นอะไร พี่ชายอยากเล่นมุกอ่ะ
ไปไหนอะ
อยู่นี่แหละไม่ไปละ เราจะใช้ไม้ยาวให้เกิดประโยชน์
หิวว่ะขี่น้ำ
อุ้ย วันนี้ชาล็อตกินอะไร ไปได้ปะวะเออไปได้อยู่ไปได้อยู่ หายัง
สูงมากนี่แต่ค่า
ชาล็อตมุมนี้นะคะมุมบนน่ะ เห็นไหม
สู้สูงไม่แค่นี้
อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะคุยกันไปก่อน แล้วทำไมทางนี้ไม่ได้ทุบอ่ะ
ทุบไปแล้ว
ไม่เห็นอ่ะ
ฝั่งนี้อีกบ้าง
เอวเพชร เก็บของเก็บของเก็บของ
ทุบให้ดูหน่อยจ้า
เวทีเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตกอ่ะ
เลยตก ตก
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ผ่านค่ะเทคอีกรอบค่ะ
เวทีหน่อย เออเอา
ทุกคนคะต่อยศิลปินผิดไหมคะ
ใช่อยากเล่นมุกอ่ะ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
โอ้เตรียมช็อตแล้วการไปวัด You are so cute คำไหนไปว่าน่ารัก
แปลว่าอยู่
เออโอเคจบเห็นไหมล่ะสู้เขาไม่ได้
อะไรอ่ะแกเล่นอะไรอ่ะ
คนเนี้ยช็อต
เอาใหม่ดีเอาใหม่
เสร็จแล้วหนูไม่กล้าเล่นนึกไม่
คิด
เอาอีกเอาอีกเรื่องนึง นี่ไม่ออกเร็ว มันหนีไปเลย
คือหลังๆไม่กล้าเล่นกับชาล็อตแล้วไม่รู้มันคิดอะไร พี่ขอแตะบ้าง ชาลอตคนในไลฟ์อยากแปะบ้างอ่ะ ชาลอต คนในไลฟ์อยากแปะด้วยอ่ะแปะหน่อยดิ
ตอนกลับทุกคนก็อยู่แบบแถวคนเดียวอ่ะคนเดียวไม่ต้องซ้อนกันอ่ะ
ทำไม
จะได้แตะทุกคนเลย
อ๋อ
ชอบข้างไหน
เอาตรงไหนตรงไหน
ไม่ไปกินข้าวแล้วเหรอ
กินข้าวก่อน
อ๋อ
แจ็ค
แปลว่า
I heard I'm hungry and thirsty. Say thirsty. You go yes. Thirsty.
ทุกคนพูดค่ะ
ทุกคนดูหน้าหนู วันนี้ชาลอตเป็นไรอะ วันนี้ชาลอตเป็นไร แปลก
ร้านคลิปละไม่
งงที่ชาลอตเป็นอะไร ชาลอตคนในไลฟ์ยังไม่ได้แตะเลยอ่ะ ว่าไอ้นี่
แปลให้ด้วย
นี่
วิชา
เจออีกแล้วเหรอ
น่ารักวิชาชอบคนตรงไหนอะคนในไลฟ์อยากแตะคนตรงหน้า
โอ้ยอย่าไปกลัวอย่าเอาอีกสู้เขา
มีใครจะเล่นมุกอีกไหม
หามุกแป๊บ มีค่ะเอาไปอ่านเองเลย หมดแล้วอ่ะหมดมุกแล้วทุกคนส่ง
แกช่วยคิดมุกดีคอมเมนต์อ่ะ เฮ้ย ยายแรม ทุกคน
หน่วยเหรอ
ทำไมช่วงนี้เจอแต่คนแปลกๆอ่ะ
ได้หรอ มุกหมดแล้ว
ว่าดิโคตรคุ้มอ่ะ
ตอนหน้าหนูตอนที่ชาเล่นมุกก็คือ
มุก1,800,000ชาวช็อตไป1,800,000แล้ว
มีความจริงคิดมุกไว้อยู่นะแต่ว่า
คนส่งมุกมาหน่อยนี่ มุกใหม่ใกล้ฉัน
ทุกคนพิมพ์มุกมาหน่อยดิจะเอาไปสู้
สัมภาษณ์หรอ เดี๋ยวมาพี่ชาสัมภาษณ์
ไม่อยากไปแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
คนเยอะ
มีมุกอ่ะลอง
อุ้ยโดนด้วยขอโทษขอโทษขอโทษ
เวลาหนูเล่นทวิตอ่ะมันขึ้นฟีดสำหรับคุณเลย
สำหรับอะไรนะ
สำหรับคุณ
แสดงว่าพี่เป็นของหนูใช่ไหม มันเป็นที่ระบบแอป
โอ๊ย
พี่ คิดถึงกับคิดถึงต่างกันไหม
ไม่ต่างเพราะคิดถึงเหมือนกัน
ชาลอตคิดถึงพี่ฟ้าไหม
คู่ชีวิต
เออ
เอาอีกเอาอีก มีหวีไหม มีหวีไหม ไม่มี
ไปต่อไม่ถูก พี่ชา
แต่เรามีนะ
ชื่อชาลอต
แต่เรามีหวีนะ หวีไอ้หนอหัวไอ้หนี
พี่ชา ชื่อชาลอตหรือชื่อ Google อ่ะ
ถูก ไปไปไป
ไหนว่า
Papunta sila left
ก็ไม่ช็อตแค่คนเดียวแหละ
แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ่าย พี่ชาบอกว่าเรียงไปทางไหนอะ
เรียงเดี่ยวมาก
ไม่ต้องเรียงไปทางไหน
เรียงเดี่ยวแบบไม่โซนเดี่ยวแล้วพี่
คุณพี่ไปทางไหนคะอ๋อทางนี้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  เออนู่น ทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วพี่ชาดอก ทางนู้น
ทางนู้นไม่ใช่ทางนู้นหรอทางนี้ไม่ใช่หรอ
ต่อทางนี้ค่ะต่อทางนี้ต่อยาวไปทางนี้ค่ะ ต่อยาวทางนี้
เอาฝั่งไหนอ่ะ พี่ชาบ๊ายบายก่อนในไลฟ์หน่อยได้ไหม เออ
นี่ไง
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ อุ้ยเอาไมค์มาด้วยเหรอ สู้ๆนะบ๊ายบายนะน้องนวย อ่ะ น่ารักอ่ะ
แบบ
พี่ชา
นะครับขออนุญาตครับ
วันนี้เขาน่าจะหลับไวอ่ะ
ตรงนี้นะสุดแค่ตรงนี้ไม่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราตรงนี้นะ เดี๋ยวให้น้องไปกินข้าวนะคะ พอแล้วพอแล้ว ชาลอตสวยเหมือนแม่เลยแม่ที่ชื่อว่าลาบีอ่ะ อุ๊ย ทำไมอ่ะ ทำไมไอหมูเด้ง ไอหมูเด้ง